คุณผู้ชมครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตได้มีการมอบโล่รางวัลให้แก่รายการปัญญาตลาดแตกซึ่งผลิตโดยบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนนะครับในฐานะที่เป็นรายการดีเด่นที่ช่วยเหลือสังคมในภาวะที่ยากลำบากณห้องประชุมชลพฤกษ์รีสอร์ทตำบลบ้านพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก โดยนางณัฐอรอินดีศรีผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการส่งเสริมศักยภาพองค์กรเครือข่ายและการเชื่อมโยงการทำงานช่วงสถานการณ์การเกิดโรคระบาดและประชุมใหญ่สามัญครั้งที่ 19โดยมีนางนุจจารีคล้ายสุวรรณนายกสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยได้มีการรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ซึ่งทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยได้มีการมอบโล่รางวัลให้แก่รายการปัญญาตลาดแตกผลิตโดยบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนครับในฐานะที่เป็นรายการสื่อดีเด่นที่ช่วยเหลือสังคมในภาวะยากลำบาก โดยผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กรของทาง Workpoint ได้เป็นผู้รับมอบและส่งต่อให้กับทางทีมงานปัญญาตลาดแตกนะครับ ซึ่งทางคุณปัญญานิรันดร์กุลผู้ดำเนินรายการปัญญาตลาดแตกและประธานบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน ก็ได้บอกด้วยความดีใจนะครับที่ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
รายการปัญญาตลาดแตกนะครับ เจตนารมณ์ก็จะช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดนะครับ ให้ได้ก้าวผ่านในเรื่องราวของโควิดต่างๆ ในเรื่องราวของเศรษฐกิจต่างๆ ในเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตพ่อค้าแม่ค้านี่ก็เป็นตัวกลางระหว่างสินค้า ผู้ซื้อผู้ขายก็เลยกลายเป็นส่วนรวมได้นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจุดหลักของรายการปัญญาตลาดแตก แล้วขณะนี้ก็มาได้รางวัลจากกระทรวงการพัฒนาสังคม และก็ความมั่นคงของมนุษย์ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจกลับมายังรายการด้วยนะฮะในการที่จะได้เป็นกำลังใจในการที่จะทำงาน ทุกๆ อย่างเวลาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันมันก็จะเป็นภาพรวมในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจกลับไปที่พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
นี่ก็คือคำขอบคุณของคุณปัญญานะครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามชมรายการปัญญาตลาดแตกได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา 1 ทุ่มตรงทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 ครับ
ค่ะ